กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่แปดกันยายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่แปดกันยายนครับเลขห้าตัวออกสอง แปด หนึ่ง สาม เก้า สอง แปด หนึ่ง สาม เก้าเลขสามตัวบนออกหนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม เก้าเลขสองตัวบนออกสาม เก้า สาม เก้าเลขสองตัวล่างออกห้า สอง ห้า สองฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่แปดกันยายนครับเลขห้าตัวออกสอง แปด หนึ่ง สาม เก้า สอง แปด หนึ่ง สาม เก้าเลขสามตัวบนออกหนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม เก้าเลขสองตัวบนออกสาม เก้า สาม เก้าเลขสองตัวล่างออกห้า สอง ห้า สองฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่แปดกันยายนครับเลขห้าตัวออกสอง แปด หนึ่ง สาม เก้า สอง แปด หนึ่ง สาม เก้าเลขสามตัวบนออกหนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สาม เก้าเลขสองตัวบนออกสาม เก้า สาม เก้าเลขสองตัวล่างออกห้า สอง ห้า สองฟังอีกครั้งนะครับ